วิทตัวเอามาเก้าเก้าเฮาสิแบ่งให้ เฮาเอา1,100แล้วเด้
มันเต็มไปแล้วมันมี200
สิเอาบ่สิเอาให้อีก
จะบาท200
เอา200ก็ได้โอเค200
ออก ถามป๋าชาติเลย ถามป๋าชาติเลย นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเรามาดูคู่นี้เดือดนะครับเงินรางวัล 20,000 บาทนะ ครับ 1-0 เกม13นะฮะกระติบ กับปีศาจนะฮะคู่นี้นะครับพี่ต่อแลกข้ามกับป๋าพงนะครับ โอ้โห0-1 มาครับ ยกขึ้นมา โดนเกี่ยวครับยกขึ้นไปล้นครับ โอ้โหโดนเกี่ยวอีกครับยกขึ้นไป ยกขึ้นมา โอ้โหล้นหรือเปล่าครับยังอยู่ครับ โอ้โห หัวดีครับ อันนี้ก็กำลังเดือดนะครับ ใครที่เข้ามาทักทายกันด้วยนี่ครับอยู่กับเทพโยนะครับตอนนี้สกอร์1 เท่านะครับผู้สร้างอลูมิเนียมนะครับปะทะกับ
ออกตัวไง
ปีศาจก็นะฮะพี่ต่อและข้ามกับป๋าพงกระติบกับปีศาจชงนะฮะ1 เท่าครับ ยกขึ้นมา โอ้โห ตอนนี้กำลังเดือดนะครับ1 เท่าเป็นคู่แรกในรายการนะครับ ไปนะฮะ ยกขึ้นมา โอ้โหหัวดีครับ
ผมบอกว่าไม่ให้เธอเสิร์ฟนะไอโยบอกว่าพี่เขียนแปลข้ามฟรี ลงรายการไปแล้วแปะไปเลย
ถ้าไม่ให้เธอเสิร์ฟนี่ไม่ได้เล่นหรอกพี่แบบเนี้ย
1 เท่าครับ
2,000 ไม่ว่ากันนะ
โอ้โหได้แต้มครับ
5-4 ต่อ 5-4 ต่อ
นะครับตอนนี้สกอร์ครับ2-1นะฮะ
เมื่อกี้วิทย์
เทพโยแบ่งมาเท่าไหร่
2-1ครับ
เทพโยแบ่งมา100
เมื่อกี้เอาไปกี่บาท200
โดนเกี่ยวครับ ได้แต้มนะครับ
ว่าพี่เล่น300เองไม่ให้ตัว200บอกยอก
ให้ประกาศเล่นหรอกไอ้ย่าน อัดฉีดเป๊ปซี่พอแล้วพี่ไม่กล้าเล่น3-1ได้แต้มครับ4-1ครับ
เอาเป๊ปซี่เมื่อกี้ก่อนเลยไหม
ครับเอามาเปิดเลย4-1ครับ เดี๋ยวเทพโยฟิตไหมเดี๋ยวก็อ้วนดับเพลิงนะครับ พูดตรงๆนะพี่ออกแค่40ก็พอ เวทนั้นครับ นะครับตอนนี้สกอร์1-4ครับ
พี่หมายมาเลยสบายเลยตรงนั้น
1-4เทพโยเดียวกับมอสสเปิร์มเมื่อวานนี้ที่สน.สุทธิสารนะครับ แพ้แต้มเดียวครับ ตามนั้นครับ4-1
กรรมการเสียงดังชัดเจน
ข้ามนะครับ1-4 4-1ครับ ผู้นี้เงินรางวัล 20,000 บาทนะครับ ขานอกดีครับ สู้กันดีเหลือเกินนะฮะ โอ้โห หัวแกดีจริงๆครับ
นี่ตะกร้ายิ่งกว่า
4-1โอ้โห5-1ครับ5-1
ดูโค้ชเขาดิ เครียดนะโค้ชเครียดนะ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ1-5ครับ เมืองการชัดเจนนะครับขอบคุณมากนะครับ ยุงเยอะจริงๆครับ <laughs> ฝนไม่ตกนะฮะแต่ว่าเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะครับ โอ้โห หัวดีจริงๆครับ นะครับ อ๋อ 5-1ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ1-5ครับ อ๋อนะฮะเดี๋ยวกับอ้วนหลับเพลิงเหรอครับไม่ใสครับนะครับ แต่ว่าคนละเวทครับ <laughs> อันนี้พูดจริงนะครับ ชั่วโมงนี้ครับหมายถึงชั่วโมงนี้นะครับ ไม่ใช่เมื่อก่อนนะฮะแต่ตอนนี้เทพซ้อมบ่อยครับ อันนี้คือเป็นการบ้านนะครับ แล้วก็เคยเดี่ยวกับอ้วนอยู่นะครับหลายรอบแล้วนะครับ ก็ไม่เคยแพ้ครับ ถ้าสนามไม่ทาสีนะ โอ้โหลูกหยอดครับ ระยองชัดเจนนะครับขอบคุณมากนะฮะ1-5 1-5 1-5โอ้โหยังอยู่ครับปีศาจเหนียวครับ โอ้โห1-5 5-1ครับ ผู้เวียงชัดเจนนะครับขอบคุณมากนะฮะ เงินรางวัลเดือดนะครับคู่นี้ นะครับ 5-1ครับ1-5โคราชชัดเจนนะครับขอบคุณมากนะฮะ เหลือเสิร์ฟดีนะคือป๋าพงแกช่วยเปิดไม่ได้ครับ เพราะว่าป๋าพงอาจจะลงมาแตกลูกเสิร์ฟนะฮะ2-5ครับตอนนี้สกอร์ครับ2-5โอ้หัวดีครับ ว่าแกดีจริงๆครับ แล้วพรุ่งนี้ถ้าใครชอบอ้วนดับเพลิงนะครับติดต่อมาได้นะครับ สนามรามอินทราผมชอบนะครับคล้ายๆกับพุทธบูชาครับพื้นสนามแล้วก็สนามใหญ่นะฮะ โอ้โหไม่ข้ามนะฮะเสียดายครับ ไม่ข้ามสวัสดีผู้กองแจ็คนะฮะนะครับ จัดการให้เนี่ยจัดตะกร้อก่อนพรุ่งนี้จัดการให้ครับผม คู่นี้เงินรางวัลเดือดนะฮะ คือขานอกดีครับ ฝั่งนู้นลองทุกราคาครับ หน้าขวาครับ ครับล้นอีกแล้วครับป๋าพงต้องซันแบ็กนะฮะ โอ้โหไปนะครับ มันนั่งกินเบียร์มาซื้อที่พุทธบูชาเนี่ยมาเร็วๆ ปีศาจเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมต่อ 5-4 ทุกราคาเลยครับ 5-4 3-5 ครับ ไปนะครับ มาแล้วครับโอ้โห5 เท่าครับ เปลี่ยนมุมให้
เขาบ่นอะไรเขาบ่นอะไรเนี่ย
นะครับ5 เท่านะครับ
คุณจัดมาเยอะคุณบ่นอะไรพี่เหลือ พี่เหลือ พี่เหลือบ่นอะไรเนี่ย
5 เท่า
4-5
ลงขาเลยครับ โอ้ โห5-4 ครับ มานะครับ สูสีนะครับโอ้โห คู่นี้นะบอกไปก่อนนะถ้าปีศาจแพ้นี่ครับไม่ต่ำกว่า 20,000 นะครับ คือต่อเยอะไปนะครับ ไม่รู้ว่ามั่นใจอะไรนะแต่ป๋าพง ไม่ช่วยออกมาเปิดนะครับน่าจะเป็นต่อตรงที่เกมรับนี่แหละครับพี่ต่อช่วยเปิดได้เพราะป๋าพงแกไม่กล้าวัดนะครับ ยกหน้า โอ้โหลูกนี้ ยกขึ้นมา ไปครับ5 เท่าครับนี่ครับ5 เท่าแล้วนะครับ5 เท่าครับ โอ้โหสูสีกันนะครับตัวนี้5 เท่าแล้วครับ5 เท่าครับ
สบาย เปลี่ยนเยอะชิบหายลง
ฟาวเหลือไม่ใช่เขาให้ยืนรับสองคนนะ แกประกล้ายืนไงแกยาน ป๋าพงไม่กล้ายืนไง คือ เอาแล้วทันไป ก็มาหน้าเดิมนะครับ5 เท่าครับ คู่ต่อสู้มาแล้วครับวินนะฮะคู่ต่อสู้รออยู่ครับ
ที่เหลือมาน้ำ
ทหารมาแล้วครับ
เสิร์ฟไปเจ้า
5 เท่าครับ สูสีครับ5 เท่าครับ นี่เริ่มแล้วครับเริ่มจะล็อกกันแล้วนะครับ5 เท่า ครับหน้าขวา หัวดีจริงๆครับ ปีศาจนี่เสียงดังมากฮะ นะครับนาวินรีบมานะครับนาวินนะครับ ให้เขากิน ให้เขากินข้าวกินน้ำก่อน5 เท่า ไปไหนครับเอา6-5 ครับ6-5 ได้แต้มนะครับ7-5ครับ
เหลือเป็นแดงนะเป็นแดงนะ
7-5
เหลือเป็นแดงนะ
ผมไม่เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไหมครับนาโต้
7-5วันนี้7คู่นะครับ อันนี้เป็นคู่แรกครับกำลังเริ่มนะครับ สวัสดีเจ้านัทนะครับสวัสดีครับ
อะไรนะ
ครับ7-5เดี๋ยวเถิด
7-5
รู้กันอยู่
5-7
5-7โอ้โหหัวดีจริงๆครับ
7-5
7-5นะครับ ได้แต้มครับ8-5ครับ8 8-5
8-5
ต้อง โดโดเออไม่ใช่เม ไอไทยมายัง
5-8
5-8ปา ได้แต้มครับ6-8โอ้โหเดี๋ยวนี้กระติบรู้ทันนะครับ คู่นี้ลงสนามปีศาจต่อ 5-4 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหลี่ยมที่พอจะสู้กันได้ 6-8 นะครับ
6-8
6-8ปีศาจ6-3ครับโอ้6-8 8-6นะครับ โอ้โหซันแบ็กนะลูกนี้ต้องให้แกนะครับ นะครับ ที่ต่อนี้แกฆ่าหัวดีมากนะครับกระติบเกี่ยวได้แค่ลูกเดียวนะครับลูกยอดนะฮะ ไปแล้วครับนี่ครับ7-8ครับ อ๋อลูกนี้ครับ7-8นะครับก็ไล่มานะครับคู่ต่อไปเป็นนี่ครับ เป็นเจ้าเทิดปากน้ำนะครับ7-8นะครับ7-8
7-8
โอ้โห7-8 8-7นะครับ
8-7
สูสีกันนะครับคู่นี้ โอ้โหมาแล้วครับฉีกขาแล้วเว้ย <laughs> กระติบบอกฉีกขาแล้วเว้ย <laughs> อันนี้ก็7-8นะครับ
7-8
เปิดไปยกขึ้น โอ้โหลูกนี้ครับมงแรงมากนะครับ
เร็วแรงกว่าในโลก
8-7
8-7เสิร์ฟกระติบรับคนเดียวครับ ก็มีส่วน โอ้โห หัวแกดีมากนะครับพี่ต่อครับ หัวแกดีเนาะ ถ้าเถิดนะหัวดีเนาะแข็งแรงมากเลย
7-8
7-8หัวแรกข้ามกับขา เอา นะครับยก โอ้โหได้แต้มครับ8 เท่าครับ8 เท่านะครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะ8 เท่าครับ
8-8
ไปใจเย็นนะฮะ8 เท่าครับ หน้าซ้ายครับ ปีนแล้วฮะ โอ้โหตีเสมอ8 เท่าครับ
เขายืนหาใช่ไหม แน่นเพราะว่า สลับไปสลับมาเพราะนั้น
8-8
8 เท่าครับ
8-8
8 เท่าครับ โอ้โหแกมาแล้วนะครับป๋าพงครับ เกม13 8 เท่านะครับตอนนี้สกอร์ 8 เท่านั้นครับตอนนี้
8-8
ปีศาจต่อ 5-4 ลงสนามครับไม่รู้ว่ามั่นใจอะไรครับ นะครับยก โอ้โหโดนเกี่ยวแล้วครับยกขึ้น โอ้โหห่างเน็ตครับ โอ้โห เทิด หมายถึงตอนนี้นะ
แต้ม8-8
8 เท่าครับ เอา สูสีครับโอ้โห8 เท่าครับ วันนี้ดูเดือดนะครับ สูสีกันครับ คือลงสนามนี้บอกเลยนะว่าปีศาจขอราคาไม่อั้นนะครับ แต่ฝั่งป๋าพงสู้ 5,000 นะครับเพราะว่าเป็นรองคือออกรับลูกเสิร์ฟช่วยติ๊บไม่ได้ครับพื้นเปิดไม่ดีลูกเสิร์ฟปีศาจดีกว่าครับ เอานะครับเปิดไปไหนฮะ โดนแล้วครับ โอ้โหไปยังไงครับ มาเลยครับ9-8 เถียงกันแล้ว9 โอ้ยอย่าเถียงกันเดี๋ยว โอ้ย ใจเย็นอย่าเถียงกันนะครับตอนนี้เถียงกันแล้วปีศาจ ขานอกนี่หมื่นกว่า ไก่นะวงนะวะเลยครับจับแนว9-8นะครับ ไอเหลือร้องเมื่อกี้ก็ตกใจหมดเลย9-8 9-8 9-8แต่ครับโทษทีนะครับ หน้าจอผมอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับพอดีไม่มีใครเอาผ้ามาให้ผมเช็ดเลย นาวินนะครับผู้เอก
9-8
9-8นะครับ หน้าขวาครับ โอ้โห นะครับ8-9นะฮะ
8-9
ปีศาจร้องเมื่อกี้ โอ้9 เท่าครับนี่ครับตีเสมอครับ <laughs> สวัสดีครับพี่เกียงครับคู่นี้ครับเงินรางวัลประมาณ 20,000 นะครับ <laughs> ไอปีศาจต่อ 5-4 นะครับก่อนลงสนามนะอันนี้9 เท่าครับเกม 13
9-9
เกี่ยวได้ยังไงฮะสวัสดีพี่เกียงครับสวัสดีครับมาแลกข้ามกับปาเตี้ยเลยมานะครับ
ปาเตี้ยเป็นตัวทำดีแล้วตัวยกอะไรครับเนี่ย เตี้ยไถหน้าหุบเราเนี่ยไถหน้าหุบนะ9-9
9 เท่า นะซ้ายครับ เอาปีศาจหลุดนะครับ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ <laughs> 9 เท่านะ สูสีกันมากนะครับ <laughs> สูสีกัน <laughs> สูสีกันจริงๆโอ้โห <laughs> พี่ปีศาจได้ คุยจิบหายเลย <laughs> ดูครับ คู่เอกนวินต่อ 2-1 ครับนวินกำลังใกล้มาถึงครับ
บอกเล่าพ่อเหรอบอกไทย คนลุกมาดูตึ้มตึ้ม9-9
9 เท่าครับ สวยกันมากครับ มาครับซันแบ็กดีครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกฝั่งไหนครับแต่ที่นี่ตัวนี้9 เท่าครับ ปีศาจนะครับน้ำลายเต็มสนามครับ <laughs> อันนี้9 เท่าครับใครชนะคว้า 20,000 นะครับ โอ้โหเปิดเข่าไม่ได้ครับ นะครับยกขึ้นมา โอ้โห19พี่ต่อเปิดเข่าครับ <laughs> โอ้ตายแล้ว ยุ่งหลายแต่ปะ10-9ครับ ไปครับปีศาจ ไปแล้วครับ19ครับ นี่ครับ10-9แล้วครับ10-9ครับ
ไม่ต่อไม่ดีแล้วต่อ
นะครับพี่ต่อหลุด <laughs> หนึ่ง11-9ครับอีก2แต้ม หน้าขวาครับปีศาจไปแล้วครับ อ๋อ 12-9เหลือแต้มเดียววันนี้โอ้โหอย่างหัวปีศาจขอโทษนะครับขอโทษปีศาจต่อ5-4กับ3-2แล้วลองประมาณ8,000กระติบเสิร์ฟเอาครับ ยังไงครับยังไงครับเกมไม่เกมครับ อ้าวโหโดนเกี่ยวครับโยกขึ้นมา เกมครับ เรียบร้อยครับโอ้โห ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เอาชนะเหนือราคาดีมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้โห20,000 20,000นะครับโอ้โห ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้อยากหัวดิ